พี่น้องนี่ สวัสดีครับพี่น้องวันนี้พามาเที่ยวสวนพญาแถนพี่น้อง อยู่ยโสธรพี่น้อง ไปเบิ่งนี่พี่น้องเนี่ย คนหลายหลายพี่น้องตอนนี้ ไปถ่ายเบิ่งไหมพี่น้อง เนี่ยพี่น้องเนี่ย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  เนี่ยพี่น้อง เนี่ย เนี่ย งามไม่ใกล้ พี่น้องโอ้ย โอเคหันไปทางอื่นต่อเลยลูกพี่ ปิด ของฝากเต็มเลยพี่น้องเนี่ยผ้าไหมพี่น้องเนี่ย นี่พี่น้อง นี่พี่น้องเนี่ย นี่พี่น้องเนี่ย เนี่ยพี่น้อง นี่นะ <laughs> เนี่ยพี่น้องเนี่ย งามพี่น้อง แต่คนมานั่นเนี่ยบ่ค่อยว่าได้ ถ่ายนี่ไงเบิ่งพี่น้องแหม ที่กล้องพี่น้องที่กล้องปึ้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 ง พี่น้อง มาพี่น้องบังไฟใหญ่พี่น้องบังไฟใหญ่เนี่ยบังไฟใหญ่พี่น้องเนี่ย พี่น้องนี่ อยู่ด้านหลังพี่น้องอยู่ด้านหลังไอ้พญาข้างขา เนี่ยพี่ พี่น้องเนี่ย ตรงพี่น้องยโสพี่น้องมาผู้ใดแวะมากก็แวะมาเที่ยวด้วยพี่น้องนี่ไกลๆพี่น้อง ต้องซื้อแล้วเนาะ พี่น้อง วิวพี่น้องมีวิวพี่น้องมีวิวพี่น้อง
What's your hand? What's your hand? What's your hand จะอ้อม
พี่น้อง ให้พี่น้องนะ พญาคางคก โอ้พญานาคอยู่เบิ่งพี่น้องกันพี่น้อง พาป่า พาป่าพาลุงมาพี่น้อง พี่น้องมาในกันมาทุกคนเลยพี่น้อง เป็นยังข้างโคกพี่น้องเป็นยังโคก วิวรอบเกาะพี่น้องวิวรอบเกาะแหม เนี่ยมันนี้มายาโสพี่น้อง ก็เลยแวะมาเที่ยว พี่น้อง นี่นั่งลำพี่น้อง นี่พี่น้อง แล้วฝั่งนี้ก็ข้างโคก ฝั่งหนึ่งก็เป็นหอพญานาคพี่น้องเนี่ยพี่น้อง หอแล้วพี่น้องนี่ ฝนลิ้นพี่น้องฝนลิ้น ฝน เนี่ยพี่น้อง ฝั่งนี้ก็สิเป็น หอนาคาพี่น้อง มันมืดเลยพี่น้องมืดมืด พี่น้องมาเบิ่งอันนี้
โอ้ยมุมนี้มืด
มืดมืด
มุมนี้มืด
เนี่ยพี่น้อง นี่ส่องกดไลค์กดแชร์พี่น้องเนี่ย พี่น้อง มีบางอย่างนะเจ๊กูดพี่น้องเจ๊กูด พี่น้องพญานาคพี่น้อง เนี่ยพี่น้องเนี่ย สวยงามมากเลยพี่น้องเอ้ยเป็นจังปุ่นแต่มาเบิ่งพี่น้อง มันยาโสก็เลยแวะมาถ่ายพี่น้องเบิ่ง เนี่ยพี่น้อง เนี่ยพี่น้อง พญานาคพี่น้องพญานาค นี่พี่น้องโอ้ยองค์พญานาคพี่น้องฝนก็ลิ่นๆพี่น้องเอ้ยพาพี่น้องมาเบิ่งฝนก็สิลิ่นๆพี่น้องเลยนี่ พี่น้อง
ฝนกระตกเพราะฝน
ฝนก็ตกเพราะฝนพี่น้อง กลับแล้วพี่น้องเนี่ย นี่แหละพี่น้องกลับแล้ว พามาเลาะเบิ่งซื่อๆพี่น้อง
แม่เปลี่ยนเริ่มมาเริ่มมา
พี่น้อง เนี่ยพี่น้อง โอ้ยอยากมากก็แวะมาเลยพี่น้องฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นำด้วยพี่น้อง ฝากมาเบิ่งมาชมในกันพี่น้อง แค่นี้แหละพี่น้อง ไปพอกันไหมในคลิปหน้าพี่น้อง